ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ
นะไม่ได้มา สองสามโอ้ตอนแรกก็ว่าแป๊บๆนะฮะทุกท่าน
ล่าสุดเราก็
ผมว่าเซี่ยว
ต้องเลิกงานก่อนเนาะ
เออ เออ
วันนี้นะครับ
นี่ก็เซี่ยวเฮานี่ก็ได้รุ่นเดียวกันนี่
วันนี้เลิกงานไวนิดนึงเพราะว่าเรามีภารกิจเนาะต้องเดินทาง
ครับผม ครับ
นะครับ มาที่บ้านน้องผือ
ครับพวกน้องผือ
เนาะ อาโคกน้องผือ
น้องผือครับ
หลังจากที่วันนี้มีคนไปขอความช่วยเหลือเนาะ
ใช่
ถึงร้านพี่เอกเลย
ใช่
นะครับ ซึ่งโอ้โหโอ้ยยอดผมคงบรรยายไม่ได้นะครับ FC เดี๋ยวผมขออนุญาตเบรกก่อนนะครับ นี่นะครับ FC ก็ออกเดินทางกันมาแล้วโอ้ยยายังคงบรรยายไม่ได้ครับ FC
เป็นถนนที่
เดี๋ยวผมเบรกก่อนครับสีครับก็เมื่อกี้ขออภัยด้วยครับบรรยายไม่ได้เป็นถนนลูกรังเนาะตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วครับ หลังจากที่พี่เขาไปขอความช่วยเหลือเนาะเมื่อช่วงเช้านะฮะเราก็ทราบข่าวก็รีบเดินทางมานะฮะเนาะเลิกงานบ้านพี่เอกไวนิดนึงวันนี้
ผมหลงทาง
ก็จะให้
มาแล้ว สวัสดีครับทุกท่าน
สาวๆนะครับ
นี่ครับท่าน
อะ
นะ มีการหลง หลง ผมก็นึกว่าอ้อมมาเฉยๆผมก็ว่าอ้อม
อ๋อหลงทางเหรอ
ไม่ใช่เด้อหลงทางเด้อ
ใช่ปกติมันต้องโผล่มาตรงนี้
เหรอ
ใกล้ๆนี่
มาถึงแล้วมาถึงแล้วมาถึง
โอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ครับ
จบแล้ว
หลงยังไงให้มาถึงจุดหมาย
มาถึงแล้ว
ก็
โอ้โหนู่นเสียงแว่วเลย
อันเนี้ยมันก็ถึงเหมือนกันแต่มันไกลกว่า
อ๋อ ผมว่าอยู่ทำไมรอบนี้นานจัง
ซึ่งจริง ๆ มันควรจะลัดไปทางนี้ได้
อืม
ผมก็ว่าเอ้าแล้วมาอะไรวะตรงนี้ ไม่ได้ไปหาเห็ดนี่หว่าคิดว่าจะไปหาเห็ดนน
ใช่ไหม ใช่ไหมกลับเพลินเลย
ใช่
มา
อ่ะก็จะมีสาวๆเนาะทำครัวอยู่ที่บ้านพี่เอกนะฮะ
มา
เดี๋ยวเราก็จะกลับไปทานข้าวเย็นนะครับ
เพื่อนเพื่อนธรรม
เพราะว่าได้ปลาหลายตัวอยู่เมื่อกี้เนาะตกปลาด้วยนะหากับข้าว
ร้านนี้ก็ชุบเครื่องไหม
ไป เราจะไปดูว่าสิ่งที่ทางพี่เขาไปขอความช่วยเหลือนั้นนะฮะเป็นอะไรเพราะผมก็ไม่ได้
ครับอยู่เดียว อยากมีอยู่
ไม่ได้ถ่ายด้วยเนาะตอนที่พี่เขาไป
เพิ่นมาเบิ่งแย่ง
นะฮะรายละเอียดก็เลยยังไม่ทราบ
อ้าวเจ้าคือแมวลายให้รอบนี่
ห้าตัว
อ๋อหุ้ย
ฮะ
แมวห้าตัว แมวตัวเตี้ยกันนะ
ใหญ่แล้วเนาะเลี้ยงดีขนาดนี้เนาะ
เอ
ส่วนมากลายเดียวกัน
เลี้ยงแมวดีขนาด
อ
หมดเลย
นั่งแนมทางอยู่บ่
แมวลายเสือ
อืม
แนมทางบ่เป็นกดนาฬิกาเบิ่งเวลาตลอดบ่
ป้าดผมแล้วว่า
บ่มาเลย
มาบ่
มาบ่มาบ้าดิ
ผม ครับ
เอาสวัสดีครับผม
ผู้ใดคือมักผู้ใดคือมักกี่ตัว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แท้บ่
คิดแล้วนะคะเนาะ
เงาสวัสดีสวัสดีครับ
เออ
เงาให้ร่ำรวย
วันนี้เรา
นี่ มันตัวนี้มันบ่ติดครับ
เรามาซ่อม
อืม
มันตัวบนตัวบนอย่าง
นะ
ใช่
เดียว ตัวนี้มันติด โอ้วิทยุผมว่าได้เอาปิดเนาะ
เอาเลยเด้
บ่ได้
อืม
เขาเลยเขาเลยเขาเลย
บ่มีของดีบ่
บ่บ่บ่มี
บ่ได้ซ่อนหยังไว้บ่
บ่ครับ
โอเค
อ่า
มีปัญหาหน่อไม้ก็หาเอาเด้อครับ เด้อ
คร ครับ
ผมเข้ามาได้เลย
พี่นายเท้าความให้หน่อยว่า บางคนเขาเพิ่งมารับชมใหม่เขาอาจจะยังไม่รู้จักพี่อุทิศ FC ที่มาติดตามใหม่ๆอะนะ
ครับ
ว่าพี่แกเป็นใครอะไรยังไง
อ๋อ
พี่อุทิศเนี่ย
ผมเปลี่ยน
เอ่อเดิมที่เนาะ
อือฮึ
พวกเราไปทำจิตอาสาเนี่ย แล้วเอ่อมีเอ่อญาติพี่น้องของพี่อุทิศเนี่ย แกมาขอความอนุเคราะห์
ใช่ตัว
โว้ว
อืม
ว่าห้องน้ำไม่มี
อ่ะฮะ
เปิด
อ่า
ในเออ
ไฟเนี่ยเลยไฟสลูอยู่เลย
ห้องน้ำไม่มีเราก็เลยมาทำห้องน้ำให้
เมาสมองเทียบอยู่ไหน
อ๋อ
อ่า
ไฟห้องโดได้กี่ได
แล้วก็เพื่อนก็พิการด้วย
อือฮึ
เอาไปมีไหน
นะช่วยเหลือตัวเองก็คือไปไหนมาไหนไม่ได้
ในลา
อ๋อ
อ่า เราก็เลยนะมาทำปรับปรุงให้ใหม่
ครับ
ครับผม
นี่ครับ
วันนั้นมันรั่วตรงนี้นะครับ เพราะ
โอ
อ๋อ
ว่าผมต้องซื้อให้หลานมาซื้ออะไรมาติด
เค นะก็เหมือนที่พี่นายเท้าฟาร์มให้ฟังเนาะ
โอ้
ก็คือท่านอ่าเพื่อนเป็นคนพิการนะครับ
ดูไม่ได้เลยน้ำ
FC แล้วก็เคยมาช่วยเหลือแล้วครั้งหนึ่งเนาะในส่วนของห้องน้ำซึ่งวันนี้เพื่อนก็ไปขอความช่วยเหลืออีกนะฮะในส่วนของน่าจะทีวีนะฮะ
ใช่ เมื่อกี้นะมาทอดวิทยุไว้นะ จะมาทอดดูดเลย เออ
ทีวีเสีย
อันดูดแล้วเนอะ
ทีวีมีปัญหา
ทีวีนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีมอบให้
เอลาสตะสิเกนะโอ้ยจะมึง
อ๋อทีวี
แกก็เลยไม่กล้าไปซ่อมเอง
นะ ตะ
แกกลัวมันพังมาแล้วแบบ
ตะจะได้
เหมาะรีโมทนะ
ทีมงานเราจะถามหาอะไร
โอ้รีโมทเนี่ย
อื
ประมาณนี้
น้องก็จะให้รีโมทอันวะ
มก็เป็นเครื่องที่ทางผู้ใหญ่ใจดีมอบให้ไปตอนนั้นเนาะ
ว้าสิโท่
ใช
หมดโทรทัศน์ตุดสมอง
นี่ FC
นู่น พี่เอกก็กำลังเข้าไปเช็ค้ให้อยู่นะครับ FC
โอ ตัวไหนนะบุ เสียได้ตัวไหนตัวไหนก็บุเสียเสียตัวป้องตัว
ว่าอยู่พื้นที่ใกล้เคียงกันเนาะไม่ไกลเท่าไหร่เราก็สามารถมาช่วยเหลือได้นะครับ
ไฟบุโต โอ้ มี ไฟโอ้
โตหมดแล้วนี่
จาน
ไหนอ่ะ
เหมือนกูก็เลยจะชอบแมวด้านนู้นนะ
ตัวไหนจวนตัวไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหารีโมทก่อน
นี่บอที่มันเสียอยู่นี่บอ
แต่แต่แต่มันจะ ที่มันเสียมัน
มันขาดบอ
ไฟมันบ่ขึ้นครับหัวหน้า
ไฟบ่ขึ้นบ่ตัวนี้บ่
ครับผม
เอาแกออกมาเบิ้งมึงดู
เออ ก็ให้แจ้ง FC ก่อนเพราะ
ไอ้ ตัวรับสัญญาณบ่
เออตัวนี้ไฟไม่ขึ้น
ว่าการสิเฮ็ด เฮ็
อ๋อ
โอ้ยสายมันขาดลูกพี่
ดก่อน
ใส่ใส่มาเบิ้งมึงดู
สายมันขาด
ขาดได้ได
บัตรกรีบ่
เอาเอาเอา
เอามาอยู่
เดี๋ยวต้องไปรื้อดูก่อน
ยังเนี่ยเสาอากาศบะ
อืม
น่าจะสายขาดในนะ
เอาเฮ็ดให้เบิ่งแน่เอออยากเบิ่ง
ตัดต่อใหม่ได้ไหม
มารื้อเลยรื้อเลย
บัลเล่ต์ได้เด้อเนี่ย
ที่แล้วหู้แล้ว
รู้เลยใช่ไหม
อืมช่างใหญ่สั่ง
อืม
ได้ละ
รื้อแล้วครับ
เนาะ
แม่ใส่เครื่องมือเจ้า
เฮ้ยอีรีโมทต้องเยอะ
นี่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 ขาด
พี่นายก็เตรียมเครื่องมือมาเรียบร้อย
ขาดไปเส้นหนึงเส้นนอกมันขาด
โอ้ให้ละแจ้งให้จะดูอยู่
ไหนดูสิ
เนี่ย
แกะตัวนี้ออก มันจะมี
แจ้งเขาตั้งนานแล้วเขาไม่ไป
บ่
ครับ
ไปได้ห้องน้ำใส่ดีใส่สบายอยู่บ่
กะโอเคอยู่ครับ
สะดวกสบายเหมือนเดิม
ครับผม
ไหลดีคือเก่า
โอ้ยจั่ว
บ่
เดี๋ยวผมวางกล้องก่อนนะครับ FC
อะไรดีอยู่น้ำนะ
ตรงพอมันติดดีเนาะไม่เหล็กทั้งดุนเลยเนาะ
เออ อืม
ไม่มีอะไรเลย
ใน
ถ้าผมจะเกะ ผมก็
เกะแล้ว
ผมกลัวมันจะพังแล้วมัน เออ
อืม
ทำไมไม่แจ้งก่อน นี่นะ
โอ้นี่เนาะขาดเลยตรงนี้เนาะ
ประเด็นน่ะ
อืม
ประเด็นของมันตอนตัวนี้แหละ
อืมต้องแจ้งก่อน
เนี่ยทำก่อนบอกไม่ได้สั่งอีก
เออทำที่หลัง
อืม
ทำทีหลังบอกไม่มีหัวคิดเนี่ยเนี่ย
แล้วเดี๋ยวทำอะไรอีกอะ
ว่า
เออไม่มีผม
หมดแล้วว่ะ
เออผมขอโทษนะครับ
ใส่
เออทำไป ผมก็บ่กล้าเฮ็ดคือกันแล้วครับเออ
นี่อุปกรณ์เรามาแค่นี้นะมีครีมเพิ่มเลยไหมล่ะ
เอาใส่ดิ
ครีม เอาครีมแบบไหน
ไม่ได้เอาครีมมาเลยเหรอ
ครีมกันแดดบ่
ไม่อะ
ฮะ
ไม่อะ
เอาครีมแบบไหน
ครีมครีมใช้เครื่องมืออยู่ใส่ครีมอยู่มีปะ
มีบ่
ครีม
อืม
ครีม
ครีมหมุนบ่
ผมเฮ็ดไฟเฮ็ดหยังผมเฮ็ดอยู่เด้ครับ
เออแล่นั่นแหละนั่นแหละเอามามา
อันนั้นนะ
ผมก็เฮ็ดงานก่อสร้างอยู่แต่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้บ่บอก
อันน่ะเอออ่ามีครีมอยู่อ่าทางนั้นก็โอเคอยู่
อ่าเช็คลงเช็คแรมผมมี
อันน่ะ
อย่างดีผม
แต่ขาดมันขาด
เอาบัดเวลาฉุกเฉินไผสิมาเฮ็ดให้อันนี้ก็พังแหละนี่เฮ็ดจะไดลูกพี่
ล่าสุด
มาเบิ่งนี่ พังหมดแล้ว
แมวคือหลายเถอะเนาะแบบนี้
มีแต่แนวพังเนาะ
โอ้
แมว
แมว
ย
เยอะเนาะ
เยอะมาก
นี่นะครับ FC วันนี้ก็มา
อาจ อาจจะมีบักกรี
อ่า ซ่อมเนาะ
อืม
ในส่วนของนะเขาเรียกอะไรนะตัวรับสัญญาณเหรอพี่เอก
ใช่สายสายอากาศ
ตัวรับสัญญาณ
อ๋อเสาอากาศ
แต่ว่า
ทีวี
เรามีข้อแม้ ต้องก่อนค่ำ
ทำไมอ่ะ
อืม
ไม่งั้นมันจะมองไม่เห็น อืม
เนี่ย เดี๋ยวก็จะเตรียมตัดต่อสายให้ใหม่เนาะเพราะว่า
อีกอีกเราไม่นั่น
เท่าที่ดูอาการเบื้องต้นเนี่ยสายน่าจะขาด
คิมคิมคิมวะ
นั่นพระเทียมเอ้ย
ในนะฮะ
อ่าดิ้งได้ไหม
เนาะ
โอ้กูบอกให้อีลี่เดี๋ยวกูบอก
นี่ฮะ
นี่อุปกรณ์นะนี่โยได้จังเลย
คุณก
หาครีมหมุนอยู่เนาะ
็ อ่าพิการเนาะจะ
เออ
ใช่
เดินไปไหนก็ลำบากนะ เดินไม่ค่อยได้นะฮะ FC ต้องมีคน
โอ
แต่ก่อนอ่ะ
พยุง
้ย
ห้องน้ำอยู่นู่น
อืม
มันก็จะมีไม้แบบ เนี่ย ลองเดินไปดูห้องน้ำอยู่ข้างหลัง
ชาวชาว
อ
นู่นเลย
ชาวบ้านเขาทำไว้ให้
ืม
ก็ทำไว้ให้แล้วก็
ไปไกลบ่
อืมนี่นี่ข้างหลังนู่น
อ๋ออ๋อคือเห็นแล้ว
เขาก็จะทำไม้อะไรแบบเดินกว่าจะ
ใช่แล้วเขาแบบเดินไม่ได้
อ๋อลาวไม้ไผ่ครับ
ถึง ใช่ แล้วก็เวลาแกเดินไปแกก็จะลาดจากตรงนี้ไปเลย ทุกที
อืม
ไม้ไผ่ก็ไม้ไผ่ผมนี่แหละ
สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
โอ้ เยอะ.